เนี่ยอย่างปัญหาข้อหนึ่งเราถามศีลสมาธิปัญญาคืออะไร แล้วก็ข้อสองเราจะ ถามว่าศีลสมาธิปัญญามันทำหน้าที่อะไร เห็นไหมให้รู้จักศีลสมาธิปัญญาแล้วก็รู้จักหน้าที่ของมัน เราก็เอามรรคแปดองค์มรรคแปดมาใช้ได้ เมื่อเราประพฤติอยู่อย่างเนี้ย เห็นไหมพระองค์ยังบอกว่า ตราบใดที่ยังมีพระองค์มรรคแปดยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในองค์มรรคแปดอ่ะ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ นโยมต้องพยายามอินทรีย์ให้แข็งแรง นะ เนี่ยพยายามเป็นปัญหาทั้งหมดเลย ให้โยมจะ รู้จัก รักษาศีลต้องทำอย่างไร
ต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย
สำรวมกายวาจาต้องทำอย่างไร
ต้องตั้งใจอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธ
เห็นไหมแค่นี้กิเลสอย่างหยาบมันสงบแล้ว เห็นไหม ให้เรารู้จักกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างหยาบคืออะไร
ความโลภโกรธหลงที่ออกมาทางคำพูดทางการกระทำ
กิเลสอย่างกลางคืออะไร
ความโลภโกรธหลงที่เกิดทางใจ
กิเลสอย่างละเอียดคืออะไร
ความโลภโกรธหลงที่พร้อมจะเกิดขึ้น
กิเลสอย่างหยาบต้องกำจัดด้วยอะไร
ศีล
นั่นไงเห็นไหมให้เราเข้าใจกระบวนการของมัน กิเลสอย่างกลางกำจัดด้วยอะไร
สมาธิ
กิเลสอย่างละเอียดกำจัดด้วยอะไร
ปัญญา
เห็นไหม มันไม่มีอะไรที่อยู่ในใจที่จะต้องสงสัยเลย เข้าใจแจ่มแจ้งมาที่นี่เข้าใจกันทุกคน ถ้าโยมทำได้หรือเปล่า นะ โดยเฉพาะเราจึงทำให้อินทรีย์มันแข็งแรงเท่านั้นเองเนาะ เห็นไหม เมื่อเรา ก็ไม่ได้เลือกนี่ สูงต่ำดำขาว ไม่ได้เลือกชาติภาษาอะไรไม่ได้เลือกเลยใครเอาไปประพฤติปฏิบัติได้ นะกำจัดกิเลสได้หมด รู้จักศีลเอาไปใช้เท่านั้นแหละ ไม่กำจัดว่าชาติใดภาษาใดเลย เห็นไหมพุทธศาสนากว้างขวางอย่างนี้ คือ